สวัสดีช่อง TUK CHUTCHADAPORN นะคะ จะพาเพื่อนๆมาชมดอก ของบันเตนัมกระบองเพชร บันเตนัมนะคะ เห็นไหมเพื่อนๆจะออกดอกสีส้มนะ เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆออกสองดอกเลยนะเพื่อนๆบันเดียนัม ไม่รู้จะไปผสมอันไหนเพราะอันออกไม่พร้อมกันต้นเดียวกันมันก็ผสมกันไม่ได้ไม่ติดฝัก ต้องรอผสมข้ามต้น อันนี้ต้นใหญ่นะบันเดนัมออกสองดอกแล้วนี่ของเรามีบันเดนัมตัวเล็กๆเนี่ยยังเล็กๆอยู่เลยเนี่ย ยังไม่ออกดอก มีตั้งหลายต้น แล้วรอให้มันต้นใหญ่แล้วจะได้มาผสมพันธุ์กัน ผสมเกสรเนาะ แนะนำเพื่อนๆปลูกบันเดนัมนะคะ สีสดใสดีนะคะ ดอกมันจะสดสีสดมันมีหลายสีเลยนะคะ สีชมพูสีแดงสีม่วง สีบานเย็น นะ แนะนำเพื่อนๆหามาสะสมกันนะคะ มันสวยเป็นดอกที่ว่าสดกับเพื่อนในจำนวนของแคนตัสนะคะ ดอกสีจะสดกับเพื่อนเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ